Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Yai L นำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับ ทุกๆวัยนะคะ โดยเฉพาะวัย อย่างดิฉันเองค่ะ คือวัย 50 อัพนะคะ ควรจะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ มาทำอาหารเพื่อสุขภาพรับประทานกันตอนเช้าๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมีเมล็ดเจียอโวคาโดนมสดนะคะ แถมใส่โยเกิร์ตลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าอิ่มนานถึงเที่ยงถึงบ่ายเลยนะคะ อาหารเมนูนี้นะคะ อาหารเช้า อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วย อันนี้ก็คือเมล็ดเจียเหมือนกัน ใส่ในกระปุกเอาไว้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เติมนมสดลงไป ค่ะ พอสมควรนะคะให้ท่วม เผื่อว่าเมล็ดเจียจะพองขึ้นมาด้วย ใช้ช้อนคน เสร็จแล้วเราก็จะเติมโยเกิร์ตลงไปนะคะ ค่ะ ค่ะนี้ก็คือผงอบเชยนะคะ ground cinnamon นะคะ ค่ะเราจะใส่ผงอบเชยลงไปด้วยนะคะ ground cinnamon นะคะ นี่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ยังจะคนให้ เข้ากันนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ไปเก็บในตู้เย็นเลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราก็เอามาทำ ผสมกับผลไม้นะคะ ค่ะ แช่ไว้1คืนนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็พร้อมที่จะมาทำอาหารเช้าของเราค่ะ ค่ะยายแอลก็จะมาตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใครชอบเยอะก็ใส่ถ้วยใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ยายแอลตอนเช้าไม่ค่อย ทานอาหารเยอะค่ะ กินน้อยๆค่ะ เนี่ย เพราะว่ามันไม่ค่อยหิวนะคะ ตอนเช้า ก็ตกแต่งค่ะ ค่ะนี่ก็คือเมล็ดเจียนมสด โยเกิร์ตนะคะ ที่เราแช่ไว้เมื่อคืนนะคะ แช่ไว้1คืนพอดีก็เอามารับประทานตอนเช้านะคะ เป็นอาหารเช้า ที่ดีมากนะคะ มีคุณประโยชน์นะคะ แต่งหน้าด้วยผลไม้ชนิดไหนก็ได้นะคะ วันนี้มีบลูเบอร์รี่ กับอะโวคาโด2อย่างค่ะ ปกติก็จะมี เบอร์รี่ มากกว่านี้นะคะ แต่วันนี้มีแค่นี้ค่ะ เอาแค่นี้ก็อร่อยดีนะคะอะโวคาโดก็มันๆบลูเบอร์รี่ก็หวานๆนะคะ เปรี้ยวนิดหน่อยก็ เข้ากันได้ดีค่ะ อร่อยด้วยหุ่นดีด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ